ไม่รับของใช่ไหมจริงๆไม่ค่อยรับอยู่แล้ว เขาชอบเราเขาฟังเพลงเรา ตามไปดูเราทุกคอนเสิร์ตอ่ะผมก็โอเคแล้วร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราตอบแทนเขาด้วยการที่เราตั้งใจทำงานเนาะแล้วก็ทำมันให้ดีอ่ะร้องเพลง
รักคนนี้ไม่ผิดคนจริงๆ แสนดีที่หนึ่ง นนท์ ธนนท์ ขอไม่รับของราคาแพงจากแฟนคลับ เผยความตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แค่มาหาก็เพียงพอ เพื่อวันใดวันหนึ่งที่แฟนคลับเขาลำบากก็ให้กลับเอามาคืนได้เลย ยอมรับหวั่นแฟนคลับจะน้อยใจและก็ไม่เข้าใจเจตนา แต่แค่มาหามาเจอกันก็มีความสุขแล้ว ทำเอาแฟนคลับของหนุ่มนนท์ ธนนท์ใจฟูมากเลยจริงๆ เมื่อได้เห็นความแสนดีความไมโครเวฟของนักร้องหนุ่มขวัญใจชาวไทย ที่รักแฟนคลับของตัวเองมากๆ เรียกได้ว่าเจอแฟนคลับเมื่อไหร่ก็จะมีพลังงานดีๆที่มอบให้แก่กันเสมอเลย ที่พักหลังมานี้ก็ได้มีภาพและคลิปที่หนุ่มนนท์เวลาได้รับของที่แฟนๆนั้นซื้อมาให้ แต่ถ้ามีราคาแพงจนเจ้าตัวนั้นต้องส่งคืนในทันทีและขอไม่รับ จนมีหลายคนพูดถึงแล้วอดชื่นชมไม่ได้ ซึ่งเจ้าตัวก็ยังได้บอกได้ว่าเป็นความตั้งใจของตัวเองตั้งแต่แรกไม่อยากรับของแพงๆจากแฟนคลับ ตอนแรกก็กลัวว่าแฟนคลับจะไม่เข้าใจ คิดว่าตนปฏิเสธทั้งๆที่ตั้งใจเอามาให้ เพราะจริงๆแล้วก็ตั้งใจให้แฟนคลับมาให้กำลังใจมาเชียร์มาร้องเพลงตามก็มีความสุขมากพอแล้ว ที่ไม่รับของเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา ไม่อยากให้เขาเสียเงินซื้อของแพงๆ ถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆก็ยังโอเค ให้เขาเก็บเงินไว้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตของเราจะดีกว่า จะได้มาเจอกันได้ตลอด ส่วนเรื่องเงินสดหรือมาลัยเงินที่ได้มา หนุ่มนนท์ก็ได้เปิดเผยว่าได้ให้คุณแม่ไปทำบุญทั้งหมด และของบางอย่างที่แพงคืนไม่ทันก็ขอให้ติดต่อกลับมาที่ทีมงาน เพราะยังเก็บไว้สามารถเอามาคืนได้ อย่างไวรัลที่ถูกแชร์และพูดถึงกันสนั่น หลังมีแฟนคลับนำของที่มีมูลค่าสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองของแบรนด์เนมต่างๆ เจ้าตัวก็มักจะปฏิเสธรับมันโดยตลอด อย่างตอนที่มีแฟนคลับนำปราด้าแต่เมื่อเจ้าตัวเปิดดูก็ถึงกับอึ้ง เพราะว่าข้างในเป็นสินค้าจากแบรนด์เนมชื่อดังระดับโลก ก่อนที่เขาจะเรียกแฟนคลับมารับของคืนและเก็บไว้เพียงแค่ซองจดหมายเท่านั้น พร้อมก็บอกด้วยว่าอุตส่าห์เปลี่ยนถุงให้ซะด้วย แต่ไม่เนียนจ้ารอบหน้ามาใหม่เลย แต่ครั้งหน้าก็ไม่ต้องเอาอะไรมานะ มาร้องเพลงกับเพื่อนๆ มาสนุกกันก็พอ
พาด้าไป เอาพาด้าคืนพาด้าคืนไม่ไหวเพลงไป เอาซองจดหมายไว้แล้ว
และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะว่ามีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เมื่อปี 2565 ก็เคยมีแฟนคลับเพลงมาขอเพลง พร้อมกับส่งทิปให้นนท์กว่า 5,000 บาท พอเจ้าตัวร้องเพลงจบก็ส่งเงินคืนให้ทั้งหมด พร้อมกับบอกด้วยว่าเป็นค่านมน้องผมขอรับไว้ด้วยใจก็แล้วกัน
2 3 4โอ้โห 5,000 5,000 ท่านหนึ่งในตัวเล็กนะ ให้น้องให้น้องเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร
อีกหนึ่งเหตุการณ์นั่นก็คือที่มีแฟนเพลงให้เงินกว่า 30,000 บาท แต่นนท์ธนนท์ก็ปฏิเสธเงินจำนวนนี้พร้อมกับบอกด้วยว่าไม่เอาครับ เดี๋ยวผมเล่นเพลงนี้ให้ ผมเล่นดนตรีเอา passion ครับ ตัวผมไม่ขอรับเงิน ผมขอรับไว้ด้วยใจแทนก็แล้วกัน แต่ผมขอแบ่งเงินจำนวนนี้ส่วนหนึ่งให้กับนักดนตรีของผมคนละ 2,000 ได้ไหมครับ ซึ่งสรุปแล้วนนท์ธนนท์ก็แบ่งเงินให้กับนักดนตรีไว้ 10,000 บาท พร้อมกับคืนเงินให้กับแฟนคลับ 20,000 บาท พร้อมกับบอกแฟนคลับคนนี้ไว้ว่าไว้กลับมาดูผมอีกนะ
คือปกติทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะว่าผมไม่รับเงินนะฮะครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษแล้วกันที่ผมจะรับไว้นะครับ พี่ฝ่าย ไม่เอา เดี๋ยวผมแบ่งให้ดนตรีได้ไหม ฮะ ไม่ค่อยถือเงินสดเลยนะ แปลกๆนะ มันดูชีวิตสุลต่านเกินไปเอ้ยแบงค์หายไปอีก2แบงค์อะ10,000ไหมให้ดนตรีนะครับ ให้ไปเลยผมคืน20,000แล้วเดี๋ยวจะได้มาดูผมอีกในครั้งต่อไปโอเคไหม อยากให้มาดูอีกอยากให้มาดูอีก
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกเหตุการณ์ที่แฟนคลับนำเอาของขวัญใส่ถุงกำมะหยี่สีแดงใบเล็กๆมามอบให้กับเจ้าตัว ซึ่งในตอนแรกหนุ่มนนท์ก็เข้าใจว่าเป็นถุงใส่ทองหรือเปล่า จึงขอรับไว้เพียงแค่ถุงอย่างเดียว แต่เมื่อแฟนคลับคนดังกล่าวยืนยันว่าไม่ใช่ทองแต่เป็นพระ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้วานให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจดูเพื่อความมั่นใจอีกรอบ พร้อมกับกำชับด้วยว่าหากเป็นของที่มีมูลค่าก็ให้นำส่งคืนแฟนคลับไปได้เลย
อ๋อเป็นพระใช่ไหมครับโอเค มันทองหรือเปล่าผมเอาซองได้พี่เอาพระไป
ทองอยู่ในซอง
ดูดีๆนะดูดีๆล็อกตัวเขาไว้ก่อน ถ้ามันมีมูลค่าคืนเขาขอบคุณครับ
หรือความน่ารักกับแฟนคลับตัวน้อย อย่างตอนที่มีน้องๆถือถุงกระดาษมามอบให้กับหนุ่มนนท์พอเปิดดูแล้วพบว่ามันก็คือหมวกใบหนึ่ง เขาจึงสวมหมวกนั้นไว้ให้กับเด็กชาย แล้วก็รับถุงกระดาษเปล่าเอาไว้แทน ซึ่งหนุ่มนนท์ก็บอกได้ว่าขอบคุณครับ พร้อมกับยกมือไหว้ นี่ใส่เลย ลองใส่เลย รับไว้แล้วแม่อยู่ไหนไปหาแม่เร็ว
ขอบคุณครับ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยใส่เลยลองใส่เลย นี่ผมรับไปแล้ว ขอบคุณครับ แม่อยู่ไหน เอาไปหาแม่เร็ว
แม้แต่ตอนที่ FC ตัวน้อยเดินขึ้นเวทีเอาดอกไม้มาให้หนุ่มนนท์แบบไม่เหลียวหลังกลับมามอง แม้ว่าหนุ่มนนท์จะเรียกน้องให้หันกลับมา แต่ก็สร้างความฮาและก็เสียงหัวเราะต่างพาเอ็นดูในความน่ารัก แสนดีขนาดนี้เป็นใครใครจะไม่รักยังไงไหว ไม่แปลกใจเลยจริงๆว่าเพราะอะไรถึงมีคนรักและเอ็นดูศิลปินหนุ่มน้ำเสียงละมุน ก็เพราะไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาความสามารถและปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ต้องรู้สึกตกหลุมรักเท่านั้น แต่ว่าตัวตนภายในของหนุ่มนนทนนท์ก็มีส่วนสำคัญด้วยเช่นกัน ที่ทำให้ชื่อของเขาถูกยกให้เป็นศิลปินไอดอลอันดับต้นๆของวงการบันเทิง และก็ยังมีเรื่องราวความประทับใจที่เกี่ยวกับหนุ่มนนท์ที่ไม่ว่าจะผ่านระยะเวลามานานเท่าไหร่ ก็มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอยู่ตลอด ซึ่งนั่นก็คือการที่เจ้าตัวแสดงท่าทีปฏิเสธอย่างสุภาพที่จะรับของขวัญที่มีมูลค่าหรือมีราคาแพง ค่าใช้จ่ายสูงจากแฟนคลับ สมกับคำที่ว่าเป็นไอต้าพ่อไมโครเวฟจริงๆ